ก็สวัสดีด้วยนะครับทุกคนคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสำหรับ แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับก็ มานะครับดูนะครับ ก็ สูตรทั้ง3สูตรนะครับก็เป็นสูตรที่มาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยก็ถือว่า หลุดนะครับงวดที่แล้วหลุดนะครับก็หลุดก็เอาพักไว้ก่อนนะครับก็เอาสูตรใหม่ขึ้นมาแทนนะครับ ก็เลยนะครับก็มาดูนะครับสถิติการเดินของตัวเลขนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับอันดับแรกนะเอาสูตรที่1กับสูตรที่2เนี่ยนะครับคำนวณได้ตัวเลขตัวไหนนะครับเอามันมาจับคู่กันก่อนนะครับ งวดแรกนะครับ งวดที่2764ใช่ไหมครับสูตรที่1คำนวณได้5672ก็เอามาจับคู่กับ สูตรที่2ก็คือ345ใช่ไหมครับ <coughs> นะ ก็เอามันมาจับคู่กันนะครับก็จะได้5 5 3 5 4 5 5ก็คือแถวนี้นะครับ6 3 6 4 6 5แถวนี้7 3 7 4 7 5แถวนี้2 3 2 4 2 5แถวนี้นะครับก็ จับคู่ออกมาแล้วเนี่ยมันจะได้ทั้งหมดเนี่ย12ชุดนะครับผลออก2 7 6 4ใช่ไหมครับ พอจับคู่ได้แล้วใช่ไหมครับก็เอา สูตรที่3เนี่ยเป็นสูตรเลขวิ่งมาคาดอีกทีหนึ่งนะครับก็คือ คำนวณได้เลข3ใช่ไหมครับ3 3มีไหม3 3มีก็คือแถวนี้ใช่ไหมครับแถวที่ติด3แถวที่ ติด4มีไหมก็คือมีก็คือแถวนี้ใช่ไหมครับแปลว่า ในงวดนี้นะครับ ชุดเด่นขึ้นมาก็คือชุดที่ไฮไลท์ไว้นะครับ ก็จะมี8ชุดนี้นะครับ ผลออก2764ก็มาที่ชุดเน้นใช่ไหมครับ64ตรงๆนะครับ <coughs> ตรงนี้64นะครับเลขวิ่งก็มาที่เลข4นะครับเลขวิ่งมาที่เลข4นะต่อมาก็ เหมือนเดิมครับ เอามาจับคู่สูตรที่1กับสูตรที่2จับคู่นะครับ จับคู่ออกมาได้12ชุดกรอบสีแดงใช่ไหมครับ เราก็เอาสูตรที่3มาคัดอีกทีหนึ่ง ได้เลข4 4ไม่มี4 4ไม่มีก็ผ่านไป5ไม่มีก็ผ่านไปก็แปลว่างวดนี้นะครับไม่มีชุดเด่นนะครับแต่ว่ามันเข้าที่06นะครับมาที่06ตรงๆนะครับ เลขวิ่งก็มาที่เลข5หลักหน่วยนะครับ ต่อมานะครับก็ จับคู่นะครับ ออกมาได้12ชุดนะครับ งวดนี้นะครับก็มา15นะครับ15ตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันมาระหว่างกึ่งกลางนะครับกึ่งกลางก็คือกึ่งกลาง บนกับกึ่งกลางล่างนะครับ ก็ถือว่าตัวเลขเนี่ยมันมานะครับแต่ว่ามันมาผิดตำแหน่งนะ เลขวิ่งได้0กับ1ใช่ไหมครับก็มาที่เลข1 1ก็คือแถวนี้แถวที่ชุดเน้นนะครับ1มาหลักพันกับหลักร้อยนะครับ เลขวิ่งนะ ก็ สถิติก็เดินได้แค่1 2 3งวดนะครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่4นะครับประจำวันที่6เดือน9นะครับ ก็คือวันนี้นะครับวันศุกร์นะครับ วันศุกร์วันที่6เดือน9นะครับ ก็เราจะมาเริ่มจาก สูตรที่1นะครับสูตรที่1วิธีการคำนวณนะครับก็จะเป็นตำแหน่งตรงนี้นะครับ1บวกกัน2ครั้งบวก7บวก2คงที่นะครับ คำนวณตัวเลขออกมาได้ เท่ากับ11นะครับ11มันก็คือ1 1บวก1เป็น2 2บวก1เป็น3 3บวก5เป็น8ได้ออกมาแล้วสูตรที่1ก็คือ1 2 3 8ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นสูตรที่2นะครับ สูตรที่2 ก็จะใช้แค่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ หลัก หน่วยนะครับก็คือ5 5นะครับ ได้5สูตรนี้เดินไปทีละแต้ม5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7ได้ออกมาแล้วก็คือ5 6 7สูตรที่2นะครับตรงนี้5 6 7ต่อไปนะครับก็จะเป็นสูตรที่3นะครับ สูตรที่3สูตรที่3วิธีการคำนวณนะครับ ก็คือตรงนี้1บวก1และบวก3คงที่นะครับ ตรงนี้สูตรที่3นะครับคำนวณตัวเลขออกมาได้เท่ากับ5 5บวก1เป็น6ได้เลขวิ่งออกมาแล้วก็คือได้5กับ6สูตรที่3นะครับ ทีนี้นะครับ พอเรารู้แล้วใช่ไหมครับ ทั้ง3สูตรนะครับอันดับแรกก็เอา สูตรที่1กับสูตรที่2เนี่ยเอามันมาจับคู่นะ ตรงนี้นะครับ สูตรที่1ก็คือ1 2 3 8จับคู่กับสูตรที่2 5 6 7ได้ กรอบสีแดงนี้ออกมานะครับ ตรงนี้นะครับได้กรอบสีแดงออกมา12ชุดใช่ไหมครับ ลำดับต่อไปก็ให้ไปดู ที่เลขวิ่งเลขวิ่งนะครับสูตรที่3นะครับว่า มันมีตัวไหนบ้างนะครับตัวแรกก็คือเลข5ใช่ไหมครับ5มีไหมมี แถวนี้ใช่ไหมครับ6มีไหม มีก็คือแถวนี้ใช่ไหมครับ ก็แปลว่างวดนี้นะครับตัวเลขมันเด่นทั้งหมด8ชุดนะครับตรงที่ไฮไลท์ไว้นะครับก็เอามันมาเขียนใหม่ นะครับก็จะได้ตามนี้นะครับผมก็เขียนไว้ให้แล้วนะครับ นะครับชุดเน้น ก็คือที่ไฮไลท์ไว้นะครับก็คือชุดที่ติด5ใช่ไหม คือชุดนี้ชุด5ที่ติด5ชุดที่ติด5นะครับ โอเค อันนี้มันต้องเป็น15 25 35 85แล้วก็อันนี้ก็ต้องเป็น17นะอันนี้ผมพิมพ์ผิดนะ17 27 37แล้วก็87มันต้องได้เป็นแบบนี้นะครับ ชุดเน้นนะครับชุดที่ติด5ก็คือแถวนี้ นะครับ ติด5นะครับ อีกชุดหนึ่งก็คือชุดที่ติด6ก็คือแถวนี้ใช่ไหมครับแถวนี้ที่ไฮไลท์ไว้ก็คือแถวนี้ ก็แปลว่านะครับพวกนี้นะครับมันเด่นทั้งหมดเนี่ย8ชุดตรงนี้นะครับ ต่อมาก็คือเลขรอง4ชุดนี้ นะครับ ชอบชุดไหนก็เลือกชุดนั้นนะครับ แต่หลักๆก็ให้ โฟกัสมาที่กรอบสีแดงๆก็คือชุดเน้น8ชุดนี้นะครับ ชอบ เลขที่ติด6ก็เอาแถวนี้ไปติด6นะครับชอบเลขที่ติด5ก็เอาแถวนี้ไปที่ติด5นะครับ ก็โอเคนะครับก็เดี๋ยวให้เวลาเนี่ยแคปหน้าจอสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะไปต่อกันที่แนวทางดั้งเดิมของเรานะครับ ก็ทีนี้นะครับก็มาดูแนวทาง ดั้งเดิมของเรานะครับก็จะได้ ตามนี้นะครับแนวทางในวันนี้นะ นะครับ ชุดเน้น นะครับก็คือ8ชุดนี้ในวันนี้นะครับ วิ่งรูด ให้เป็น5กับ2วันนี้นะครับ ต่อมาก็คือเลขกัน3ตัวบน นะครับ เลขวิน4ตัว นะครับ ก็จะได้ ประมาณนี้นะครับแนวทางดั้งเดิมของเรานะครับทีนี้ มาดูนะครับตัวเลขที่ผมชอบส่วนตัววันนี้นะครับ ตัวเลขที่ชอบส่วนตัวก็จะเป็น เอาจากเลขวิ่งรูดนะเลขวิ่งรูดในวันนี้ชอบส่วนตัวก็คือ ชอบเลข5มากกว่านี้นะครับ 2ตัวชุดเน้นก็คงไม่พ้น ชุดนี้แน่นอน52 57 55 22 27 24นะครับนะ ส่วนตัววันนี้ผมชอบ6ชุดนี้มาก6ชุดนี้มากนะครับ โดยเฉพาะชุดนี้52 25ชอบมากวันนี้นะครับ ส่วน3ตัวบนนะครับ3ตัวบนก็ชอบมากก็คือแถวนี้ นะครับแล้วก็เลข แล้วก็อีกแถวนี้ก็คือ775นะครับ3ตัวบนชอบ5ชุดนี้มากนะครับในวันนี้นะ ส่วนเลขวิน4ตัวนะครับชอบชุดนี้ เลขเบิร์5 5 2 7 5นะครับโอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับนะสำหรับตัวเลขนะครับ แนวทางหวยแนวทางหวยลาวพัฒนาในวันนี้นะครับก็ สำหรับใครที่จะตามผมเนี่ยก็ตรงที่ไฮไลท์ไว้เลยนะครับในวันนี้นะเป็นตัวเลขที่ผมชอบมากนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวให้เวลาทุกคนเนี่ยแคปหน้าจอ สักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็โอเคก็ จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนยังไงก็ค่อยมาเจอ กันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ